ทุกท่านวันนี้การที่เรามาอยู่อย่างเงี้ย หมายถึงให้ท่านได้ได้เห็นแนวทาง เห็นความสำเร็จรุ่นพี่ รุ่นพี่เป็นร้อยสำเร็จกันทั้งนั้นเลยนะครับ ในเพจของเรานี่เป็นร้อยเลยนักเรียนเป็นร้อยเลย ไม่ได้น้อยนะครับ เป็นร้อยเลย แล้วก็มีความสุขกัน ผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปร้อยเปอร์เซ็นต์ซะลูกศิษย์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีใครต้องกินยาพาราไม่มีใครต้องกินยาไมเกรนนะ ไม่มีนะ ไม่มีไมเกรน ไม่มีร้องไห้กลับบ้าน ไม่มีการเบื่อฝรั่งนะครับ ไม่มีไม่ไม่ได้เบื่อฝรั่งนะครับ นะครับ จะไม่มีอารมณ์นั้นนะ ตรงนี้ครูโทนี่บอกเลย
มีไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มี
แต่อยากเรียนก็อยากเรียน
อ่ามีแต่อยากเรียนแบบนี้เลยรับประกันเลย
ใช่
ขนาดคุณเลยามานี่นานมากนะ
ใช่
ถ้าลบสมัยอยุธยากับพม่านี่ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้ว คุณเลยาก็ตอนนี้ก็ยังแบบยาวกว่าศึกพม่ากับกับไทยนะ อ่าศึกอยุธยานะ
ใช่ ติดมากค่ะติดมากอาจารย์
ตอนนี้อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ร่นทัพเลยมีแต่สู้อย่างเดียวนะตอนเนี้ย สู้อย่างเดียว
สนุกสนุกอ่ะนะพี่เลยาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ติดมากอ่ะ
ใช่ไหมคะ คือ ใช่ติดยิ่งเรียนก็ยิ่งสนุกยิ่งดูทุกคลิปดูทุกดูทุกคลิปของอาจารย์ก็
ใช่ค่ะใช่
มากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
สนุกได้หัวเราะ
คลิปสั้นๆที่อาจารย์ปล่อยคลิปสั้นๆที่อาจารย์ปล่อยปล่อยไปในเทปเอ่อใน
ยังไม่เห็น
Facebook ปล่อยไปใน
ใช่
ใน YouTube ใช่
เอ่อ
อืม
ใช่
YouTube อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือจะต้องถูกฟังอ่ะถึงแม้จะเป็นแค่สั้นๆที่พูดคุยกับเอ่อน้องๆนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เปิดฟัง
ใช่
ใช่
อยู่ตลอด
เหมือนเหมือนกันเหมือนกันสยาก็เหมือน
แต่ผมเห็นนะ
ใช่
ผมเห็นการพัฒนาการไปต่อนะ
กัน สยาก็เหมือนกัน
ดูตัวอย่างคุณเลยา คุณเลยาสามารถไปพูดกับฝรั่งจนฝรั่งป้อนความรู้ภาษาอังกฤษใหม่ ๆ มาให้ นี่แหละ นี่แหละเขาเรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต นี่แหละมันจะเกิดขึ้นได้ เราจะต้องมีอะไรสักหน่อยในตัวเรา เราถึงจะไปรับอะไรจากฝรั่งได้ คือทำยังไงจะมีสะพานเชื่อม เนี่ยคือคือคอร์สของเราเนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อมให้เราก้าวไปหาฝรั่ง เพื่อที่จะได้ภาษากับเขาต่อยอดกับเขานะครับ มันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
สยาก็ไป
มันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ภาษาอังกฤษไม่มีอะไรคอร์สไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้ มันมีแต่ว่า
ใช่จริงจริง
คอร์สไหนมันทำให้คุณมีความสุข คอร์สไหนทำให้คุณเปิดใจ
ใช่
อะไรทำให้คุณมีความสุขทุกวันทุกเวลา
ใช่
นั่นแหละคือความโชคดีเหมือนคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นั่นแหละคือความโชคดี ผมบอกเลย
ยาไปตามเก็บตามดูคลิปอาจารย์ในวิดีโอใน Facebook เหมือนพี่เรยาพูดเมื่อกี้ค่ะคลิปสั้นๆก็ยาก็ไปฟัง
สุดยอด ครับ อืมขอบคุณมาก
คนก็มีความสุขนะคะทุกคนก็ enjoy หมดเลยเวลาที่เรียนเวลาที่ฟังกับอาจารย์แม้แต่สยาเองฟังก็ไม่เบื่อ
อืม อืม ขอบคุณ
ฟังทุก
ใช
ขอบคุณมาก
ครั้ง
่
ทุกทุกครั้งที่ฟังก็ไม่เบื่อนะพี่เรยาเนาะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็
ใช่ค่ะ
ใช่
enjoy หมดเลยทุกคนก็จะชื่นชมอาจารย์ก็จริงๆ
อืมขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เหมือนที่สยาพูดว่า I love the way the you uh, I love your way you
Yeah
ใช่
อืม yeah
Yeah, I love your way. Yeah, your way.
ค่ะ
I love your way.
อ่า
I love your way ใช่คือ
อืม
อืม
ชอบวิธีการของคุณซึ่งมันแตกต่าง
อืม
อาจารย์รู้จุดที่จะต้องแก้ไข
และวิธีของอาจารย์ไม่ได้มาจากจากอาจารย์นะ
มันเป็นตรงนี้อาจารย์รู้เอาไขควงมา ตรงนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย
วิธีของอาจารย์ต้องขอบคุณลูกศิษย์มันมาจากปัญหาลูกศิษย์มันมาจากปัญหาลูกศิษย์แล้วให้อาจารย์ต้องมานั่งอย่างเงี้ยเหมือนอ่าเหมือนพุ่มพวงผมต้องมานั่งอย่างเงี้ยกับพุ่มพวงผมแก้ปัญหาพุ่มพวงผมอย่างเงี้ยเออต้องมานั่งแบบนี้ว่าจะดีไซน์หลักสูตรยังไงให้มันให้มันตอบโจทย์ปัญหาคนไทยไม่ใช่เข้าไปเรียนแล้วต้องไปกินยาพาราไม่ใช่เข้าไปเรียนต้องอ้วกแตก่
ค่ะ ใช
ไม่เข้าเข้าไปเรียนแล้วฝรั่งไม่พูดมันอีกแล้วจบแล้วไม่สนใจแล้วใครจะเอาอะไรก็ทำไปทำงานไปกินเงินเดือนไป มันไม่ใช่ตอนนี้ลูกศิษย์ผมเปลี่ยนไปมากเลยนะครับมากเลยฝากเลยตรงเนี้ย
ใช่ สิ่งหนึ่งที่ศิยาคิดคือศิยาก็
นะครับ
ก็เรียนรู้มาพอสมควรใช่ไหมคะแต่ไม่ตัดสินใจที่จะลงคอร์สกับอาจารย์คนไหนใน
ใช่
YouTube ดูทุกคนแทบจะทุกคนนะคะดูดูเลือกเลือกแล้วก็ในใจก็คิดว่าขอให้เราเจอกัลยาณมิตรที่ดีขอให้เราเจออาจารย์ที่ดีขอให้เราเจอเรื่อยๆอธิษฐานทุกวันจริงๆศิยาเป็นอย่างนี้จริงเวเวลาที่ตื่นขึ้นมาศิยาจะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณจักรวาลแล้วก็อธิษฐานให้ตัวเองเจอสิ่งที่ดีๆ
อืม สุดยอดมาก โอ้ ถูกต้องพูดถูก ต้องขอบคุณ ใช่
แล้วก็ศิยาก็จะบอกว่าขอให้ตัวเองเจออาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษที่ดีที่เราเข้าใจศิยาไม่ตัดสินใจลงลงคอร์สกับใครเลยตั้งแต่ที่ที่เคยผ่านมาที่เคยเล่าให้ฟัง
อืมขอบคุณมาก
หลังจากนั้นก็อธิษฐานอธิษฐานตัวเองตลอดว่าให้เราเจอจนมาเจอเอ่อคลิปของอาจารย์สอนพี่ยุพินสอนพี่น้อย
อืมอืมอืม
ศิยาคิดว่าแทบจะทุกคนตัดสินใจในคลิปที่ของพี่น้อยกับพี่ยุพินนะคะแทบจะทุกคน
พุ่มพวงผมนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัดสินใจตรงนี้เลย
พุ่มพวงผมนี่แหละอ่า
ใช่
ใช่ค่ะแทบจะทุกคนเพราะฟังฟังมาศิยาก็ตัดสินใจศิยาฟังไม่ถึงห้านาทีศิยาแชทไปถามแอดมินเลยเพราะว่าโอเคใช่แล้วแหละ
อืมขอบคุณมาก ครับ
ศิยาก็เลยอธิษฐานว่าทุกอย่างต้องมาในเวลาที่เราที่เหมาะสมแสดงว่าเรา
อ่ามันเหมาะสม
ใช่ค่ะใช่
พร้อม
แล้วแหละ
ใจเราเปิด
ใช่
อ่ามันต้องเหมาะสม
แล้วใจเราเปิดแล้วเราพร้อมแล้ว
ใจเปิดแล้ว สุดยอด
พอเปิดแล้วพอเปิดปุ๊บต้องเสพติดนะคะถ้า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 ไม่เสพติดไม่ได้ต้องเสพติดศิยาเสพติดเลย
ถูกต้องต้องรักมันต้องรักมันหวงแหนมัน
เสพติด ไม่ใช่
อืม
เสพติดศิยาเอาคำง่ายๆที่อาจารย์พูด
สุดยอดเพราะฉะนั้นท่าน ทุกท่านได้ประสบการณ์จากรุ่นพี่เราที่พูดเนี่ยก็ขอให้แบบไปนอนคิดสักคืนนี้ถ้ายังคิดอยู่ในใจว่าแมนบอนอนี่ใช่หรือเปล่านี่ไปนอนคิดก่อนนอนคิดหนึ่งคืนยังไม่ได้คิดอีกคืนที่สองหรือคิดได้ตอนดึกๆอาจจะโทรมาบอกครูโทนี่ว่าหนูคิดได้เลยก็ได้นะครับบอกครูจะได้เอ่อเขาเรียกว่าแสดงความดีใจด้วยนะครับพยายามรู้อยู่ว่าหลายคนไม่ไม่ได้เข้าใจตรงกันนะครับอ่า
ทุกคนก็เก่ง ทุกคนก็เก่งนะคะอาทิตย์ที่แล้วพี่นินาพี่อะไรที่พูดพี่กุ้งทุกคนก็เก่งอาจารย์ทุกคนก็เก่งเก่งขึ้นใช่ค่ะ
ใช่ ใช่นี่แหละ เก่งใช้ได้เขาชื่นชมเยอะนะ ลูกศิษย์ที่เรียนเดี่ยวกับผมแล้วมาเล่ามาเล่าให้ฟังว่าเออไลฟ์สดไปดูตอนไลฟ์สดในเพจหนูก็ไปแอบฟังอยู่ทั้งชั่วโมงเลยนะโอ้เขาเก่งมากเลยเขาจำชื่อได้ด้วยเขาว่าคุณเลยาคุณศิยาหรือหลายๆคนเขามาเล่ามาเลยเขามาจำชื่อได้ด้วยนะขนาดเขาไม่รู้จักพวกคุณนะเขายังมาเล่าในเพจผมให้ฟังได้เลยเขามาเล่าแบบตอนตอนผมคลาสคลาสเดี่ยวกันอ่ะอ่าประมาณนั้นเขามาเล่าให้ฟังนะก็ถือว่าวันนี้ก็มีความสุขเหมือนเดิมนะมีความสุขเหมือนเดิมนะวันเนี้ยครูโทนี่ก็มีความสุขอย่างน้อยก็เห็นรอยยิ้มทุกท่านว่าสิเอาคือกันแล้ววะสิเอาคือกันแล้ววะอ่าต้องประมาณนั้นนะครับอ่าต้องต้องอย่างนั้นนะครับแล้วภาษาเราจะเปลี่ยนไปทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราด้วยภาษาอังกฤษที่เป็นสิ่งเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ยิ่งใหญ่มากนะครับมีคุณค่ามากนะครับเอาเรื่อง
เก่ง ค่ะ มากมากค่ะ
family ก่อน Fam family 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 นะ
อ๋อ
my family ครอบครัวของฉัน my family ครอบครัวของฉัน your family ครอบครัวของคน
Family
uh, your family
คุณ Your family ครอบครัวของคุณ
uh, your family your family ครอบครัวของคุณ my family ครอบครัวของฉัน my big family ครอบครัวใหญ่ my small family ครอบครัวเล็ก my big ไม่ใช่ big ไม่ได้นะ my big
อืม
family my big family ครอบครัวใหญ่ของฉัน my small family
Small
ครอบครัวเล็กๆของฉัน my small family นะครับ family นะครับหนึ่งแล้วต้องบอกว่า I live I live
I
with
live
my father
my my
and my step mother เห็นไหมฉันอาศัยอยู่กับพ่อของฉันและแม่เลี้ยง I live with my father and my step mother เห็นไหมต้องเข้าใจนะครับเราต้องอยู่กับพ่อใหม่และแม่เลี้ยงนะครับ my เอาแบบผมอันนี้จะให้ร้อยประโยควันนี้เอาร้อยประโยคเอาให้แบบอิ่มไปเลยนะให้อิ่มไปเลยวันนี้เดี๋ยวผมหาปากกาก่อนเอาแบบอิ่มไปเลยวันนี้นะครับเอาอิ่มโจทย์ไปเลยเพราะว่าจะพูดเรื่องครอบครัวพูดเรื่องอาชีพให้นะครับพูดหลายอย่างอยู่นะครับพูดหลายอย่างอยู่ My father อ่า my father นะหัวหน้านิด
Father
work
My father.
อ่า work
my father
in the abroad อ่า abroad
in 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 the
abroad พ่อของฉันทำงานพ่อของฉันทำงานที่ต่างประเทศ My father worked
My father.
in the abroad the abroad คือต่างประเทศ
Father
for
Father.
For five years เป็นเวลาห้าปี
Abroad.
So far
In abroad.
อ่า for five years
Five year. For five years.
for five years so far จวบจนถึงตอนนี้คำว่า
For
so far ห้าปีมาเรื่อยๆ
five years.
จนถึงตอนนี้ so far, yeah. I my father work in the abroad, in the abroad ต่างประเทศ
For five years so far. Uh, photographer
in the abroad, abroad,
in the
abroad ต้องรอเรือด้วย abroad, abroad,
abroad. Abroad.
yeah, abroad.
Abroad.
For เป็นเวลา for five years so far,
Year.
so far จวบจนถึงตอนนี้ so far. I love you, I love you so far ฉันรักคุณจนถึงตอนนี้
Yes.
So far ไม่ใช่โซฟาที่นอนหงายนะ โซฟาคนละอันนะเนี่ย โซ ฟาตัวนี้เพื่อตัว
I love you <laughs> so far.
R so far ถ้าโซฟาที่นอนหงายนะเขาเรียกว่า
So far.
sofa, sofa นั่นคือโซฟานะครับ
So so
อืมอ่ะถ้าบ้านเขาเรียกเขาเรียกว่าโซฟาภาษาไทย ภาษาอังกฤษต้องเอาสูงสูงขึ้นโซฟาต้องพูดอย่างนี้นะโซฟาอ่า
so.
I'm off track. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?